พระงั่งเนี่ยนะครับมาในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยที่จะมีบทบาทในเรื่องของการทำศึกสงครามลองลองเล่าให้เพื่อนฟังซิว่ามันคือพระงั่งหรือพระชัยแล้วก็มันแตกต่างกันยังไงการใช้ประโยชน์หรือการบูชา
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
นะครับ
จริงๆถ้าพูดถึงการออกรบเนี่ยเราจะพูดถึงพระงั่งอย่างเดียวก็ไม่สังเกตว่าพูดถึงการแตกกุจริงๆเนี่ยพระชัยเนี่ยจะมีการแตกกุเจดีย์นะพระชัยอ่ะเพราะพระชัยเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อแจกทหารเป็นการรบเนี่ยจริงแต่พระงั่งเนี่ย
อ่าใช่ อ่า
มีการรบไหม มีแต่หามาใช้เอง
อ่าเพราะว่า มีคำว่าพระชัยอยุธยากับพระงั่งอยุธยาถูกไหมมันคือคนละอย่างถูกป่ะ
ทหารมันหา ครับ ในพระชัยเนี่ยก็จะมีสองแบบครับ
อ่า
ชัยแบบที่มีสังกติเนี่ยก็จะสร้างเป็นรูปเคารพของพระพุทธเจ้าแต่ว่าชัยในอีกประเภทหนึ่งอ่ะก็จะเป็นพระชัยที่สมาธิแต่ไม่มีสังกติจะมีเครื่องทรงแบบเป็นเป็นแบบนะสมาธิทั่วไปเลยสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อว่าการรบเนี่ยคือกษัตริย์เนี่ยเป็นอวตารเมื่อกษัตริย์เนี่ยสวรรคตไปแล้วเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่ากษัตริย์ขึ้นไปเป็นเทวดาเนี่ยเขาก็สร้างมาเป็นตัวแทนของกษัตริย์
อืมก็คือพระพุทธเราเนี่ย อ่าอ่า อืม
เมืองเขาอย่างเงี้ย
แล้วมันแล้วมันมาใช้งานยังไงต่างกันง่ายยังไงอ่ะ
สมัยก่อนเราไม่ได้แฝนพระเครื่องออกไปรบ
อ่าใช่เพราะว่าพระต้องอยู่ที่วัดใช่ไหมใช่อ่า
ครับจะไม่พกพระพกเป็นเครื่องรางแต่ว่าปัดเนี่ยเขาจะแจกแม่ทัพนายกอง
แล้ว อืม
จะมีพวกพระพระชัยหลังช้างพระชัยอะไรก็แล้วแต่แต่งั่งเนี่ยก็มีการใช้ว่าหากันมาเองมีดีอะไรก็คืองัดเอาออกมาครับตอนนั้นอะ
อืม อ่าแล้วไปเอามาจากไหนล่ะ
ช่วงสงครามอะของตกทอดหรือ
ในบรรจุกู่ทีหลังหรือว่า
พระงั่งเขาห่วงกันมากเลยนะพี่ไม่ถูกบรรจุกุเลย
อ่าก็คือเจอกันตามกู่ตามกระบาใบเสมาใต้ฐานพระประธานหรือตามธรณีประตูโบสถ์
นำใส่ไปที่หลังพระงั่งบางองค์ก็ถูกใส่รวมกับพระเครื่องก็มีเพราะว่าเป็นพระชัยก็มีใช่ใช่
อ่า ถูกไหมบางทีบางคนยังแยกแยะไม่ออกด้วยพระชัยก็บรรจุกู่ไป
แต่คือว่าที่ถูกใช้ในสงครามงั่งเนี่ยโดดเด่นเรื่องความคงกระพันมาก
อ่า แล้วพระชัยเนี่ยใช้ยังไงที่ฉัดบอกมันเป็นคล้องคอช้างคอม้าคนเอาไปใช้อย่างเดียว
ใช่เนี่ยมีคล้องช้างตอนลบมีคล้องคอม้ามีวันก็ยังมีการใช้อยู่แต่น้อยมากแต่
อืม แล้วพระงั่งล่ะมีคล้องคอช้างคอม้าไหมหรือคนใช้อย่างเดียวเลย
ส่วนมากหูไห่นะพี่ใช้นะคอม้าคอช้างอะเพราะว่าแล้ว
ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมพวก
ใช่ใช่
เนี่ยที่มีหูด้านหลังเนี่ยที่ใช้กับคนมีไหม
พิมพ์เล็กๆอะพี่เพราะว่าสมัยก่อนอะคงกระพันมันหมดสงครามแต่มันมีคนเอาไปใช้เนี่ยมันดันกลายเป็นมหาเสน่ห์ก็เลยมีการพูดแล้วก็ต่อๆกันมา
หรือพวกพิมพ์ อ่าเพราะอะไร อ่าแต่จริงๆอ่ะความเหนียวก็ยังมีเขาพูดครบทุกด้านหมดยุคสงครามแล้วเนี่ยก็มาใช้ในชีวิตประจำวันมันเด่นเรื่องมหาเสน่ห์ถูกไม่ได้ตีรันฟันแทงเหมือนแต่ก่อนละถูกไหมล่ะ
จริง ใช่ว่ามันจะไม่มีมันก็ยังมีครบถ้วนของมันอยู่ครับ
อ่า อ่าตามนั้นในเมื่อพูดถึงพระชัยกับพระงั่งแล้วพระชัยเนี่ยมีมีตัวมีตนเหมือนงั่งไหมหรือเป็นพระพุทธเราอธิบายให้ชัดเจนหน่อย
ถ้าเป็นพระชัยที่เป็นรูปพระพุทธที่มีสังกติอะนะเทวดาที่นับถือพุทธอะเขาเมื่อเวลาเราทำการสร้างพระเนี่ยต้องมารักษาสถิตองค์พระอยู่แล้ว
อ่า อ่า อ่า
แต่ถ้าเป็นพระชัยที่เป็นตัวแทนของกษัตริย์อะก็จะมีเทวดารักษาเมืองเนี่ยมารักษาถ้าเป็นแบบว่าไม่ได้มีสังกติอะมันจะเป็นอีกอย่างตัวแทนของกษัตริย์ที่ที่ได้ล่วงลับไปแล้วก่อนพุทธก่อนอะไรจะเข้ามาเรานับถือผีมาก่อน
อ่า อ่าเป็นอะไร อ่านะ ถือผีนับถือบรรพบุรุษใช่ไหม
นมนาน
เป็นครูบาอาจารย์ของแต่ละความเชื่อของ
ต้องบอกก่อนว่าคำว่าครูจารย์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเจ็บป่วยหรือว่าจะไปพึ่งพวกคนที่มีความรู้ทางด้านยาหรือไสยศาสตร์หรือเวลาเสียไปแล้วเนี่ยก็มีการสร้างรูปเคารพพวกการระลึกถึง
อ่า
แต่มันดันขลังเขาก็เลยสร้างกันต่อๆขึ้นมา
อ่าแล้วก็เอาไปใช้ในมีศึกสงครามก็มาหาใช้กันเองในยุคนั้นก็มีการใช้
ใช่นาทีนั้นคือใครมี
พระชัยด้วยมันก็เลยทำให้มาผสมปนเปกันยุคหลังเนี่ยแยกไม่ออก
มีการเรียกกันว่าเป็นพระชัยพระงั่งเนี่ยพี่ถ้าเป็นมนต์ของการทำพระชัยเนี่ยมนต์มันกล่าวถึงคุณการชนะของพระพุทธเจ้า
อ่า เป็นพุทธคุณพระงั่งไม่ใช่พุทธและเป็นครูบาอาจารย์เป็นเชนไปและในยุคนี้พระชัยกับพระงั่งสามารถนำมาใช้ได้ยังไงบ้าง
วิธีมันมง ไปทางเคน พระชัยก็จะใช้ในทางปกป้องคุ้มครองเมตตา
พระเครื่อง
เหมือนพระเครื่องเหมือนเครื่องรางปกติเลยแต่ว่า ถ้าเป็นงั่งก็จะเหมาะกับการใช้ทางโลกมากกว่าคือ
มากกว่า อ่ามันใช้ทางโลกได้ดีกว่าอ่าไม่ใช่พระชัยไม่ดีนะพระชัยดีแต่ว่ามันจะค่อนข้างจะต้องมีศีลที่เข้มงวดกว่าอย่างน้อยคุณจะใช้พระเครื่องเนี่ยหรือพระชัยเนี่ยศีลคุณต้องครบสมบูรณ์ถึงจะมีประสบการณ์ว่าพระงั่งเนี่ยสังเกตไหม
เพราะว่าพระ
ไม่มีศีลข้อใดข้อหนึ่งก็ยังช่วยนะ
สิ่งงั่งที่ยึดจริงๆหนักๆคือสิ่งข้อสามอ่า
เหล้าอ่ะ อ่ะอ่ะใช่ศีลผิดศีลข้อสามแล้วช่วยไหมก็ยังช่วยนะแต่ช่วยแต่คุณก็ต้องรับกรรมนี่แหละครับข้อแตกต่างระหว่างพระชัยกับพระงั่งถูกเพื่อนๆวันนี้พอจะได้เก็บความรู้ไปบ้างนะผมว่าว่าถ้าเกิดเราใช้ชีวิตทางโลกที่โลดโผนใช้เหมาะกับใช้เครื่องรางมากกว่าหรือเครื่องรางในสายพระงั่ง
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ ใช่ใช่ อ่า
แต่ถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตปกติที่มีศีลเป็นตัวนำอยู่แล้วพระทุกสายใช้ได้รวมถึงพระชัยด้วยถูกแต่พระชัยจะ
ใช่ใช่ใช่
แตกต่างตรงที่ว่า เนื้อมวลสารที่มาหล่อเนี่ยสำริด มันจะมีการชำรุดแตกหักได้ง่ายกว่า
ถ้าเป็นงั่งเนี่ยส่วนมากเราจะเห็นงั่งไอ้ที่เขาเรียกทองเหลืองเอ่อทองดอกบวบทองดอกบวบอ่ะจริงๆมันคือทองเหลืองนะ
ต้องดอก อ่า
ที่เขาเรียกกันนะจริงๆมันก็คือทองทองแดงกับสังกะสีผสมกันทองเหลือง
ใช่ใช่อันนี้หมายถึงว่าในในการดูค่าในปัจจุบันเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ตรวจเช็คกันมันมีทองแดงกับสังกะสีส่วนใหญ่ถูกปะ
อ่ะถึงถึงเรียกทองดอกบวบ คือบางทีคนเข้าใจว่าผสมทองคำเงี้ย
อ่าซึ่งไม่มีนะผมบอกเลยไม่มีนะ
มันมันไม่ได้ผสมทองคำ
อ่ามันเป็นมันมันเป็นการตลาดในการขายสำหรับคนในยุคสมัยนี้มากกว่าวันนี้เราพูดสั้นๆแค่นี้แล้วกันว่าพระชัยกับพระงั่งมีความแตกต่างกัน
ไม่มี ครับ